ขอกราบสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า เจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะพี่น้อง วันนี้พามากินส้มตำจ้ะ ส้มตำกับ แมลงตับเต่าพี่น้องขา แมลงตับเต่า นี่ สัญญาซื้อมาครึ่งโลครับพี่น้อง แมลงตับเต่าหากินยากนะ อืมแมลงตับเต่านะ ของแซ่บ แซ่บมากแมลงตับเต่าเนี่ย มาเด้อค่ะมีส้มตำ ก็มีคล้ายๆดอกกระเจียวนั่นแหละค่ะนี่ค่ะ ผักบุ้ง มะระขี้นก แล้วก็ผักบุ้งนะคะพี่น้องมาเด้อค่ะ มากินด้วยกันจ้าพี่น้องขา แซ่บๆค่ะพี่น้องมีข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวไหมลูก กินข้าวเหนียวไหม อืม โอ้โห ข้าวเหนียว อืมมาฝั่งนี้ เอา อืม ข้าวเหนียว อืม มาค่ะพี่น้อง ส้มตำเจ้าวันนี้ ขอซอยส้มตำเผ็ดๆกับแมงตับเต่า สั่งมานะคะสั่งมาเมื่อเช้าแล้วก็มาทอดเอง อืม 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 ตัดปีกตัดลายออกหมดเลย กรอบกรอบ ส่งเครื่อง อืม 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 อืมกินไหม มาเฮ้ยนั่งนี้ อืม กินสิถ้าอยากกินเผ็ด กินปะ ดอก มันคล้ายๆดอกเจียวแต่ไม่ใช่นะ กินไป อืม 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 เอาเปิดไฟให้หน่อยได้ไหมไฟดวงเนี้ย เออตรงนั้นแหละหันดีๆลูก หันมาฝั่งนี้ดีๆ หันนะมานะ
ยังไง
อืมเสียบตรงนั้นแหละ นอ นูตรอกเมนโนเต อืม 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 หันมาทางแม่ อืมเออพอ อืมพออืม น้ำน่ะ อืมครับ เอาไหม อ่ะ อืม มาเด้อพี่น้อง อยากกิน อืม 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 แมลงตับเต่าเนี่ย เปิดไฟตอนคืน ต้องสำหรับแมลง แมงดาอะไรก็มี อืม
ยัง
หมดแล้ว ตักข้าวบ้านแม่ให้หน่อยสิบ้านยายลูก คนเก่งของแม่ อืม
ได้หิวยัง
หืม
ได้หิวข้าวยัง
แล้ว อืมอร่อยพี่น้องเอ้ย อืม ทำแบบบ้านๆนะ กินน่ะ อืม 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 โอ้ สะใจอ่ะ อืม อากาศร้อน ร้อนมาก ร้อนหนาวก็หนาว อืม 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 มันมีความมัน ตัวนี้ตัวเมีย เป็นอย่างนี้ ตัวผู้มันจะมี แหลมตรงนี้มีตัวแหลมตรงนี้ตัวผู้ ตัวเมีย อืมหอม
พ่อหนูหนูตรงในพ่อหนูไป หนูตรงในหม้อมันเหม็นเหม็นอ่ะ
อืม
หนูตรงในหม้อมันเหม็นเหม็น
อืม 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 เผ็ด เผ็ดใจ อ่ะ อ่ะอืม อืม มันคล้ายๆดอกกระเจียวนั่นแหละกระเจียวมันเป็นสีม่วงเนาะ อืม อืม หมดเลยเออ กลิ่นเหมือนกัน อืม อืม มันดอกนี้แก่แล้วอืม อืม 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 กินข้าวสวย อืม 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 อร่อย อร่อย อืม อืม ว่ะ อืม ว่ะ อืม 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 แซ่บพี่น้องเอ้ยมา อืม ร้อนก็ร้อน นี่ ข้าวสวย ว้า เหงื่อแตกไหลย้อย อืม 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 ว้า ว้า ตายแน่ๆเลย อร่อยเนี่ย อืมอืม อืม อืม เป็นไร อืม เป็นไร ร้อน อืมอืมอืม ข้าวสวยคลุกเลย อร่อย อืม อืม อร่อย อืม อืม โชยเลยค่ะ อืม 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 ว้าว โอ้ยอร่อยมาก โอ้ย ว้าว โอเคครับพี่น้องคะเผ็ดมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอบคุณมากครับชมบ๊ายบายจ้า